นี่นะคะ แก่งคุดคู้
ไหนประเทศลาวอยู่ไหนประเทศ
นี่ประเทศลาวอยู่ฝั่งตรงข้ามนี้
เห็นตึกประเทศลาวน่ะ FarisFun Channel
วันนี้น้องฟาริสมาที่ไหนครับ
มาที่แก่งคุดคู้นะครับ
แก่งคุดคู้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ งั้นเดี๋ยวเราไปดูแก่งคุดคู้กันไหม
ครับ
นี่เรายังอยู่จังหวัดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่แก่งคุดคู้กัน นี่มีของขายเต็มเลยใช่ไหมครับ ที่ร้านขายของเยอะเลยนะคะ เพียบเลย
อะไร ไม่อยากอ่ะ
อะไรอะครับ
เนี่ยมันเนี่ย
เครื่องบินเหรอ
ใช่ครับ
น้องฟาริสนี่มะพร้าวแก้วนี่ เพียบเลยเห็นไหม
อ้าว
อืม อืม นี่น้องฟาริสนี่เขาทำมะพร้าวแก้วนี่ โอ้โห ร้อนหรือเปล่า นี่เห็นไหมพี่เขาทำสดๆเลย
นะคะ
ครับ
อันนั้นภูเขาของของประ
ประเทศลาว
ใช่
อืม ใช่ครับ
มันเป็นภูเขาโดนน้ำถ้าเกิดมีลูก้โป่งมา
โอ
ที่มัดกับเชือกอะคะแม่
ร้าน ใช่ครับโหร้านขายของเยอะนะคะ นี่ ของเล่นเพียบเลย
นี้
ให้รถไปก่อน อืม
สวัสดีวันปีสุขใจ มาวันในวันนา
วันปีใหม่ไม่ใช่เหรอ
นี้
อืม
สวัสดีวันปี ปีใหม่
อืม น้องฟาริสคนนี้ใครครับ ผีตาโขนนะคะ กี่ตัวคะเนี่ย เยอะเลยใช่ไหม
ห้าตัวครับ
ห้าตัวเพียบเลยนะคะนี่
ตูดเด็ก ปีตาฝนตูดเด็กเข้ามา
<laughs> นี่นะคะ โอ้ เมื่อเช้าฝนตกด้วยนะคะเนี่ย ตอนนี้อากาศก็เลยเย็นมากเลย
นะครับ
ครับผม
ไปตรงนั้นก็เถิดนะ ไปหาพ่อ
ได้ครับ
ไปหาพ่อ ตรงทะเลทรายอ่ะ
ได้ได้
ยายมาดวงพ่อ
<laughs>
มาดวงแค่พ่อ พ่อไม่อยู่แล้วแม่ตรงนั้นแล้ว
อ๋อค่ะ ราวตรงนั้นใช่ไหมคะ
นั่นลาวนั่นลาว
อ๋อ
มันก็ต้องกั้นพื้นที่กั้นกั้นนะนะกันกันดินกันดิน กันดินมันเซาะเข้าไปอ่ะเซาะพื้นที่มันกินพื้นที่เข้าไปนะ แล้วพื้นดินจะงอกทางนู้น
อ๋อ นี่นะคะ แก่งคุดคู้
โป่งกันนะรู้ไหมประดวง
ไหนประเทศลาวอยู่ไหนประเทศ อุ้ยเก่งอยู่ไหน
นี่ประเทศลาวอยู่ฝั่งตรงข้ามนี้
เห็นตึกประเทศลาวน่ะ
นั่นไทย
วันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องน้องฟาริสนะคะ สวัสดีครับ
เย้
เย้ บ๊ายบาย